ค่ะใส่พริกแกงคั่วกลิ้งเข้าไปนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมนะ แล้วก็จะใส่ไก่ลงไป ค่ะก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วแหม่มก็จะตัดน้ำตาลนะคะ นิดหน่อย แล้วก็จะใส่พริกเข้าไปนะคะ ใส่พริกแล้วก็ใส่มะกรูดนะคะ ใบมะกรูดซอยลงไปเยอะๆเลย นี่ค่ะ ผัด ง่ายๆแบบนี้เองค่ะ ถ้าชอบเผ็ดเนี่ยก็ใส่พริกแกงเข้าไปเยอะๆนะคะ อันนี้แหม่มผัดให้เพื่อนค่ะ เพื่อนไม่ทานเผ็ดมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนเป็นคนจีนนะคะ แต่ว่าอยากทานคั่วกลิ้ง ก็จะทำประมาณนี้ ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้ว
แล้วค่ะแหม่มก็ทำใส่กล่องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่กล่องแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เพื่อนค่ะ พอดีเพื่อนมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็ทานอาหารญี่ปุ่นหลายวันคงจะจืดนะคะแหม่มก็เลยเนี่ยค่ะทำไปให้เพื่อนนะ
ก็มีกะเพราด้วยนะคะ ข้าวต้มด้วยค่ะ มีหลายอย่างเลย
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ครับ โนอาจัง สวัสดีก่อนเร็ว พี่จิสวัสดีแล้ว พี่จิสวัสดีก่อน สวัสดีครับ มา หาแม่ เก่งจังเลย เก่งมาก อาจารย์เดินหาแม่สิ หาแม่จ๋า มานี่เร็วมา มา เก่งจังเลย โอ้โห หอมป้า หอมป้า จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ หอมป้าอีก จุ๊บจุ๊บ โอ้โห